โอ้โอ้ใจเย็นน้อง ประยุทธ์มาตีผมว่ะ จูปิเตอร์ขอบคุณแปดเดือนครับขอบคุณ welcome back ขอบคุณมากๆสำหรับแปดเดือนนะ
เจอทูบป่ะ
แฮปปี้วาเลนไทน์
ห้องกูเลย
โอเค
เอสเดย์ค่ะ
ชั้นหนึ่งเนาะ โดดลงแม่ง
ครับ โอ้หนักแน่นเกินตรงนี้มียาอยู่
ขาดตะปู
นี่นี่ตะปูอยู่กล่องนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นิพาขอเอา เอาเอ่อร่างอันน่ารักเป็นประกันเลยตอนนี้ คุณนะครับแปดเดือน อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ เวลาต้องการไม่มาหรอกนะอี ไม่ได้ว่ะปอน กู so sorry ว่ะ
พี่บี
ได้ยินเสียงแล้ว ต้องไปหา ยืนทำอะไรวะโอ้ยโอ้ยเชี่ยโอ้ย fuck
รู้แล้วทำไมพวกมันเล่นยามกัน
ฮะ
มันจะมาลากใส่เพื่อนไง โอ้ได้ตะปูว่ะ
ตรงนี้ก็มีแท่นสวด
โอเคเพื่อนทิ้งไปละตะปู ตรงนี้มีขาทูบสวยเด็
รูปกูเปิดได้อะกูกองไว้แถวๆนั้นแหละ
แยกไหมแยกส่วนไหม ต้องแยกส่วนป่ะ
เทสกล่องคืออะไร แยกส่วนเหรอ
ใช่ใช่
เออได้ได้ได้ น่ากลัวจุงเบยมันกำลังไปทางมึงอะข้างล่างอะ
อ่ะฮะ
นั่นแหละตำแหน่งล่าสุดกด F เหรอสรุป
มาละ
อุ้ยตรงนี้ห้องสวย สรุปใส่ไปกี่ที่ที่เดียวเหรอตอนนี้
ใช่อยู่ผม ทูบอยู่นี่
รูปที่กูเปิดไว้อะ
ใช่
เจอกันหนึ่ง มันไม่มี คือให้เลือกอะไรเหรอ จะเลือกอะไรเหรอ ได้ทูบแล้ว เดี๋ยวสวดห้องนี้ดีกว่าห้องเทพ กูเรียกว่าห้องเทพเลยแล้วกันห้องเนี้ย
อ้าวไม่ไล่ผมแล้วนะ
ตอนนี้ผีมันเน้นโซนเครื่องว่ะ
เดี๋ยวผมกลับก่อนนะเพื่อน
กล่องกิฟต์ซับ หมายถึงตาหน้าชื่อเหรอหรือไง โอ้เฮียสไปเดอร์แมน
โอ้โห
กำลังไปกำลังไปอะไรวะ
perk ติดตั้งสายสิญจน์ประมาณสองวิเสร็จวิเดียวเออ
อืม รอ
ดีสวยดี
ไอ้ข้างล่างนั้นพร้อมสวดสองอันเลยนี่หว่า
เออผมเสร็จไปแล้ว
สวย เอาบิดแดงแทนก็ได้อืม ใช้ไปบิดแดง เริ่มสวดได้เลยตอนเนี้ย เซตตอนนี้เซตที่ใส่ไอ้นี่แล้วเรียบร้อยแล้ว เซตที่สวดเรียบร้อยตอนเนี้ย
โอเคอยู่ผม
ทุกที่บอกเลยทุกที่
ถามจริงมึงเรียกกูเหรอกูวนที่เดิมนะเพื่อนไอ้นี่ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะ น่าจะหัดเล่นตัวเนี้ย พี่เว
ไปไหนวะเพื่อน
เออผมว่าใส่ครบสี่อันดีอย่างหนึ่งนะมันจะมันจะไม่ได้รู้ไงว่าเออเราสวดอยู่ในบ้าน
สวดเร็วมากอ่ะนี่สวดคนเดียววะเนี่ย ถ้าตัวละครผู้ชายแม่งช้า มันเอาไว้แท้งผีโดยเฉพาะเลยไอ้ยามอ่ะ
ผมว่าในอีกอนาคตน่าจะมีตัวแท้งโดยเฉพาะนะ แต่ speed ต่ำแต่ว่าถึกประมาณเลือดสามเงี้ยเลือดสามเลือดสี่เงี้ย ในอนาคต
ไม่มีใครมาก่อกวนก็ยาวๆไป ต้องแต่นะโมนะนิพา เรียบร้อย โคตรเร็ว
อยู่ที่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
โอ้โห มึงงานเข้าแล้วกูบอกเลย ติดตั้งยานเรียบร้อย
ผมผมไปชั้นสอง
ไอ้ยา stamina เราทิ้งไว้ชั้นล่างมั้งรู้สึก อืมตรงกล่องชั้นล็อบบี้เลย
เอาดิกูเรียกมึงห้องเดิมเหรอเพื่อน
อันนี้ขาดอะไรอ่ะ ขาดตะปู
ใช่
อะอะตาวิเศษเห็นนะ
มัน warp มัน warp สวัสดียู เล่นไงเล่นไม่ยากหรอก แค่หาของทำพิธีสวดแล้วก็ออก หรือจะฆ่าก็ได้ ห่วงว่ะ อุ้ยโดนเกี่ยว โอ้ย
จะรอดไหมเนี่ย
สวดเลยข้างล่างโดนทีเดียวดูดิ นี่โดนทีเดียวเลือดเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะโคตรบางอ่ะ
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันน้องว่ะ
กำลังเดินขึ้นมา แรงโพด มีเอ้ยยายาอยู่ข้างล่างนี่หว่าใช่ปะ เห็นเพื่อนกองยาไว้อ่ะสองอันอ่ะข้างล่างปะวะนี่ไง แต่ไม่ได้เราโดนอีกทีนึงเราเป๋ มันมาเด้อมันมาเด้อใครตัวอยู่ เฮ้ยตะปูอีกอันนึงอ่ะต้องหานะเฮ้ย หกนาที ตรงนี้ผมสวดไปแล้ว น่าจะอยู่ซิ่งนู้นอ่ะ เจอตะปูปะวะ
ไม่เจอเลย
อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่ข้างล่างแหละแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยข้างบนกูเช็คแล้วไม่มีเลยสักกล่อง
กำลังไล่หาให้แป๊บนึง
อืม มันคือนี่ไงโอ้กล่องไม่เปิด เดินผ่านกันเป็นสิบสิบรอบแล้ว สวดมาเป็นคันสวดปะเนี่ย
ยังยังยังมันเฝ้ามันเฝ้า
โอ้โห
หึ
เหี้ยจัดจัด กล่องนั้นน่ะต้องเปิดให้ได้ มีของแน่นอน เลือดเหลือห้าสิบอะโดนทีเดียวโดนเกี่ยวแล้วก็โดนเนี่ย ไม่มีทางเลือกว่ะ ตายแล้วตะปู เออเอาดิเอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิสั่งสอนมันหน่อยดิ ให้มันรู้จักกาลเทศะบ้าง
โอ้โหมันเอาคืนมันเอาคืน I need healing
อีกทีนึงเป๋ว่ะ โอ้ เรียบร้อย สวดเลยสวดเลยสวดเลย เหี้ยเฝ้าอย่างเดียวเลย อีกทีอีกที
โอ้น่าเบื่อว่ะ
อีกทีหนึ่งตายแน่นอน
มาปะละมึงอะ
สี่นาทีไม่ทันหรอกวะไอ้เหี้ย
เล่นเอาง่ายอีกแล้วน่าเบื่อแต่จริงๆนะ ผมเกิดเองได้เว้ย
อยากสวดว่ะแต่ว่าทีเดียวตายไม่คุ้มว่ะ
ไอ้ยามนี่มันยืน เอ เอฟ เค ตรงบันไดเพื่ออะไร เพื่อนสวดอยู่เพื่อนสวดอยู่
เกี่ยวกูปะเนี่ย ข้างล่างสวดไปเท่าไหร่แล้วอะ
ประมาณสี่สิบ
โอ้โหยังอีกห่างไกลนัก
อยู่เพื่อนชั้นบน
โอเค ดูทรงแล้วน่าจะเวลาหมดอีกรอบเนี้ย โอ้ยมันเจ็บจุงเบย
สวดข้างบนเลยผมปวดข้างล่างให้
มันกลับแล้วมันไล่ไม่สุดเห็นปะ ตายหายาไม่เจอว่ะ สองนาทีสี่สิบวิ ไม่น่าได้ กูได้ยินเสียงอะ โอ้ยเพื่อน ตรวจสองอยู่ข้างบน
ขึ้นไปกันแล้ว ตันตัน
อะไรขึ้น
มันอยู่ผมอยู่
เก้าสิบแล้วบอล
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป เยอะได้แค่นิดเดียวเมื่อกี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วสามทีสวย
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ตอนมานี่ดิได้ปะ
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยออกได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ผมจะฆ่ามันใช่สายสิญจน์สายสิญจน์
ฆ่าเหรอเออเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าอะไรอ่ะ
กระจอกชิบหาย
ผีตายแล้วโอ้โห
โดน damage ผมคนเดียวเลย
งงเลยเฮียคือน่าจะโดนตอนสอง ตรวจสองเสร็จอะ
เออ
โดนหนักไง
มันไม่โดนอะไรมาวะนะผมคิดว่ามันกดออกเมื่อกี้
เออเหมือนกูเลย
ถือว่าขอโทษแล้วกัน
มันแป๊บเดียวอ่ะมันแป๊บเดียวจริงๆอ่ะแบบ
เออ คือมันเสร็จปุ๊บเหมือนก็นึกว่ามันกดออกไง ถือว่ามันตายโอเค
ตรวจเสร็จปุ๊บแตกปั๊บ โอเคหุ้ยได้ร้อยสิบเจ็ดบาทเนี่ย
นี่ไงผมทำความเสียหายเยอะสุด